อรุณสวัสดิ์ยามเช้า เช้านี้ ณ ท้องทุ่งนา หน้าพุทธสถานวัดโป่งชัย ดวงอาทิตย์ทอแสงขึ้นมาจากขอบฟ้า ทำให้น้ำค้างที่ค้างบนยอดข้าวยอดหญ้า ถูกแสงแดดเป็นประกายระยิบระยับ มองไปแล้วสวยงาม แมวเหมียวน้อยนั่งรอคอยหลวงปู่อยู่ตรงนี้ ออกมารอรับหลวงปู่ข้างนอก ระวังรถนะลูกนะ ออกมาทำไมกันเนี่ย ออกมาทำไมกัน โอ้ อยู่ตรงนี้อันตรายลูก รถมาจะทับอ่ะนะ ตรงนี้รถวิ่งอยู่ตรงนี้ ระวังนะลูกเด้อ ไป เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว เข้าไปในวัด เข้าไปในวัด ไม่ต้องออกมาข้างนอก โอ้ มารอกันเป็นแถวเลยครับ เหมียวเหมียวออกมารอเต็มเลย โอ้ ระวังรถนะลูกนะ ไม่ต้องออกไปข้างนอกแล้ว โอ้ วันนี้หลวงปู่อยู่รูปเดียวลูก อยู่รูปเดียวเนอะ ออกมารอรับหลวงปู่กัน ตรงนี้ร้องก็จอกแงกงอแงกงอแง ทางนู้นก็มา ทางนี้ก็มี โอ้ เหมียวเอ้ย ออกมากันทำไมไม่รู้ อยู่ในวัดนะลูกเนอะ ไม่ต้องออกมานะครับ ไป เข้าวัดกันแล้ว เข้าวัดกันแล้ว เร็ว เข้าวัดแล้ว ไปแล้ว เข้ามาในวัดแล้ว เข้าวัดเร็ว ใครยังไม่มาอีก ใครอยู่ข้างนอกนะครับ มาเร็ว มาเร็ว หลวงปู่เข้ามาแล้วครับ หลวงปู่เข้ามาแล้วครับ มาเร็ว ไม่ออกไปนะ ไม่ออกไปนะลูก พี่สมัย พี่สมัยกับใครอยู่นอกนู้นน่ะ สามสีนวลขาวอยู่นอกนู้น ใครวิ่งไปอีก ใครวิ่งไปอีกน่ะ เข้ามาเร็วๆ เข้ามาในวัด เข้ามาในวัด อันนี้หนุ่มหล่อ หนุ่มหล่อมาแล้ว หนุ่มหล่อ หนุ่มหล่อเดินตรงมาหาหลวงปู่เลย อยู่ท่ามกลาง นี่ก็สมาชิกใหม่ครับ สมาชิกใหม่เข้ามาใหม่ <laughs> ชื่อหนุ่มหล่อ <laughs> หนุ่มหล่อกับน้องๆเหมียวอยู่ด้วยกันได้แล้ว อยู่ด้วยกันได้อย่างดี อยู่ร่วมกันอย่างดีมีความสุขครับ ก็ขอนำภาพความสุขที่น้องๆเหมียวออกมารอรับหลวงปู่ ให้ทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันทุกๆเช้า สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปต่อไป โชคดีมีสุขทั่วกันทุกคนทุกท่าน สาธุ